สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบหก กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆเสียนโตนะครับผมปี สองพันห้าร้อย ชุดกรรมการนะครับผมสามองค์แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมผมจะขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูให้ชมกันแต่ละองค์กันเลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับองค์แรกในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับจะมีสามองค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับผมเหรียญเซียนโตปี สองพันห้าร้อย นะครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าเหรียญเสมาก็ได้นะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็น อาจารย์ทิมนะครับผมหรือว่าพระครูวิสัยโสพลนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจก่อนที่จะเช่าบูชาได้เลยนะครับผมพระทุกองค์ก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับพี่ๆชุดนี้จะมีสามองค์นะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยงดงามทุกองค์นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากสนใจนะครับเบอร์โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผม ไลน์ แอดก็ หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับพี่ๆปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับอันนี้เจ้าของแคเลียมเก็บไว้เลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญเซียนโตนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับผมสวยมากครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้ชัดๆเลยนะครับผมวันนี้ผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้เท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเอ่อเป็นหมายเลขที่สองนะครับเมื่อกี้หมายเลขที่หนึ่งเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมพระขุนแผนนะครับพี่ๆกระเบื้องเคลือบนะครับพิมพ์แขนอ่อนนะครับกรุวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้นี่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าคราบกุนี้เต็มองค์เลยนะครับพี่ๆนะครับสำหรับขุนแผนนะครับผมกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผมพิมพ์แขนอ่อนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระขุนแผนนะครับผมกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้ดูก่อนได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับท่านใดดูแล้วถูกใจหรือว่าชอบใจนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่สามนะครับองค์นี้จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเนื้อโลหะผสมปีสองสี่แปดห้านะครับวัดสุทัศน์นะครับผมเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเป็นรุ่นอินโดจีนนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับใต้ฐานจะมีเป็นต่อโค้ดไว้ด้วยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพระพุทธชินราชนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์อินโดจีนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามมากันได้ครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามใน อี พี นี้นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมเป็นพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์อินโดจีนนะครับหมายเลขนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับเอ่อจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเอ่อเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมวัดโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเอ่อเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมนี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทาโรวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับผมนี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับเอาเป็นรุ่นสองนะครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับผมอายุแปดสิบสองปีนะครับด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังยันตรีนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ห้านะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรนะครับผมเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับผมนี่นะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆนี่ครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมในการสร้างศาลาการเปรียญนะครับวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมสวยๆเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเม็ดแตงเนื้ออัลปาก้าหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับเป็นเนื้ออันปาก้านะครับถัดมานะครับผมหมายเลขแปดแล้วก็หมายเลขเก้า สองรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้สองทั้งสององค์เลยนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อเกสรนะครับผมแช่น้ำมนต์นะครับจะอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับผมเปิดผิวหน้าเปิดผิวหลังนะครับพี่ๆนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผิวนี้ถือว่าสวยงดงามแบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขที่แปดนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อใบลานแช่น้ำมนต์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สังเกตดูตรงผิวกันได้นะครับผมจะมีสีที่แตกต่างกันนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้มีเส้นเกศาอยู่ด้วยนะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้ด้วยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับท่านใดสนใจหลากหลายรายการขึ้นไปนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมลองสอบถามนะครับลองติดต่อนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้เลยนะครับผมยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกทุกท่านเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นสมเด็จนะครับผมวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับพี่ๆปีสองห้าห้าหกนะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรุ่นแตกลายงาองค์นี้นะครับผม หมายเลขที่สิบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นแตกลายงานะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับด้านหลังจะมีเป็นประทับตราด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้จะอยู่พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หมายเลขนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมหมายเลขจะเป็นพระนางพญานะครับพี่ๆกรุวัดนางพญานะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระนางพญานะครับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมผิวองค์นี้ดูก่อนได้เลยนะครับผม ราคา สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ สิบสาม นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญหลวงปู่ไข่องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เอา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ สิบสาม นะครับพี่ๆองค์นี้จะมีรอยจานอยู่ตรงด้านหลังนี้ด้วยนะครับผมลองสังเกตดูดีๆนะครับผมเนี่ยนะครับ ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับผมหมายเลขที่ สิบสาม นะครับถัดมานะครับผมเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม วัดจุฬามณีนะครับพี่ๆเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ ยักษ์สาท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ปีสองห้าสี่ห้านะครับพี่ๆเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับผมนี่นะครับวัดจุฬามณีนะครับ สมุทรสงครามปีสองห้าสี่ห้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมสำหรับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบหกนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงปู่รอดนะครับผมวัดบางน้ำวนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่รอดนะครับผม หมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมรายการไหนนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมอันนี้คิดว่าเป็นนะครับผมเอ่อผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนั่นแหละครับแต่เป็น น่าจะเป็นวัด มะนาวนะครับผมนี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลดูให้นะครับพี่ๆลองสอบถามเข้ามาพูดคุยกันดูก่อนได้เลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับรายการถัดมานะครับผมก็จะเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปีสอง สี่หกห้า นะครับพี่ๆองค์นี้ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ สิบแปด นี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมวัดคงคารามนะครับพี่ๆนี่นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผม ไลน์ แอดเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อเปียกทองนั่นเองนะครับ นี่นะครับผม เป็นหลังหนังสือวัดช้างให้นะครับผมอยู่ในพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดขออภัยด้วยนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้จะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับด้านหน้าจะเป็นปิดทองกรรมการนะครับพี่ๆองค์นี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นปิดทองแบบนี้นะครับผมด้านหลังนะครับจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นขาโต๊ะนะครับผมสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับอักขระอักษรนะครับผมว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้หมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงนะครับพี่ๆเป็นหลังยันดวงแบบนี้เลยนะครับ ผิวนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระรอดรายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระรอดนะครับพี่ๆหมายเลขที่ ยี่สิบสี่นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับผมของหลวงหลวงหลวงพ่อสดนะครับผมวัดปากน้ำนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญถวายภัตตาหารนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนี้เปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญถวายภัตตาหารองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมพระมงคลเทพมุนีนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมนนทบุรีนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมรายการหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับนี่นะครับ เขย่าแล้วมีเสียงกริ่งอยู่ด้านในด้วยนะครับผมกริ่งไม่ตันนะครับพี่ๆเป็นพระกริ่งคลองตะเคียนนะครับผมเนื้อสีดำแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระกริ่งคลองตะเคียนรายการหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากท่านใดดูไม่ทันอย่างไรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเหมือนที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับดูให้ชอบใจจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้นะครับแล้วก็สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ